เวอร์ชันของ T2R call กันนะคะ ซึ่งตอนนี้ทำให้ง่ายต่อการใช้เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับคนที่ไหนยังไม่มีนะคะ ให้ไปโหลดแอปได้ที่ Play Store นะคะตอนนี้ เข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ ถ้าคนไหนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์นะคะ จะขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ T2R call นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เรา เห็นไหมคะ ขึ้นมาให้เห็นเลย แล้วก็จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด แต่พอดีว่าอันนี้โหลดมาแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการเข้าระบบเมื่อเราโหลดเราติดตั้งเสร็จต้องทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้โหลดมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็ คือเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะออกให้ดูนะคะ แล้วก็จะเข้าใหม่ให้ดูนะคะ ว่าเข้ายังไงเข้าง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ ซึ่งตอนนี้เราจะใช้แค่เลขรหัสสมาชิกกับอีเมลที่เราใช้สมัครนะคะ เท่านั้น ตอนอีเมลไหนเหรอ ก็อีเมลตอนที่เราสมัครเป็นสมาชิก Top of to List นี่แหละค่ะ ตอนนี้ซ้ำอีเมลได้นะคะ แต่เลขรหัสสมาชิกไม่สามารถซ้ำได้ โอเคนะคะ เราก็ใส่รหัสสมาชิกเราเข้าไปนะคะ 0นะคะ แล้วก็ใส่นะคะ อีเมลเราค่ะ มาลองดูกันนะของคุณอีเมลอะไรคุณก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะคะพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดคำว่า ล็อกอินค่ะ เนี่ยได้เงี้ยคืออีเมลผิดเห็นไหมคะ ขึ้นสีแดง แสดงว่าไม่ใช่อีเมลตัวนี้นะคะ ซึ่งบางคนก็จะมีอีเมลหลายตัว ก็จะจำไม่ได้ถูกไหมมาลองอีกอีเมลหนึ่งกันนะคะ บางคนจำไม่ได้ก็จะใส่อีเมลผิด แต่ถ้าเป็นไปได้ให้คุณจดไว้ดีกว่านะคะ ไม่ถูกทั้งสองอีเมลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนรหัสค่ะมาลองดูกันนะคะ ว่าจะเข้าได้ไหมเข้าได้เห็นไหมคะ อันนี้จะยังไม่มีชื่อค่ะ ถ้าไม่มีชื่อเราก็เซฟชื่อไปเนาะ ชื่อภาษาไทยก็ได้นะคะ ถ้าเราให้คุณแม่ใช้เราก็เขียนคุณแม่ค่ะ เซฟค่ะ จะปึ้งขึ้นมาเห็นไหมคะ จะมีให้ค่ะเห็นไหมมีเบอร์โทรสามารถโทรได้เลยนะคะค้นหา คนที่ใช้ด้วยกันกับเราก็ไม่ยากค่ะเอาค้นเลยค่ะ เนี่ยค้นหาตรงจากตัวนี้นะคะเห็นไหมรูปนะคะมันจะเป็นรูปในอีเมลเรานะคะ แต่นะคะมันก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อีเมลไหนสมัครเนาะตัวนี้นะคะเราค้นหาสมาชิกได้เลยนะคะอย่างฉันค้นจากหมายเลขสมาชิกของฉันเอง เห็นไหมมันจะขึ้นมาโชว์ขึ้นมาทันทีแล้วค่ะแล้วก็จิ้มค่ะแล้วก็แอดเป็นเพื่อนกันนะคะก็ค้นหาเงี้ยค่ะไปดูทุกคนนะคะตามหมายเลขสมาชิกตาม ผู้แนะนำของเราหรือ เราไลน์ sideline นะคะเราสามารถ add มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็โทรกันได้แล้วก็แชทได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะถ้าเราจะแชทใครเราก็ไปที่ ปุ่มนี้ค่ะแล้วก็จิ้มนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่จ่ายตังค์ไม่สามารถใช้ได้นะต้องจ่ายตังค์213 บาทก่อนเดือนละ1ครั้งนะคะจ่ายครั้งเดียวนะคะเดือนละ1ครั้งเนี่ยถ้าลองแชทดูนะคะ ลองดูนะคะ ปุ๊บ ขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมคะมันก็จะหมุนเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเบอร์นี้ฉันก็ยังไม่ได้จ่ายค่าT2R call แต่ทำให้คุณดูเฉยๆง่ายไหมเอ่ยล็อกอินง่ายมากไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรอีกแล้วค่ะง่ายจริงๆค่ะน่าขอบคุณท่านประธานมากๆเลยค่ะทำเวอร์ชั่นให้เราใช้ง่ายมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะที่ติดตาม